แรกมาแล้ว
ตัวแรกมาแล้วครับไซส์ฝ่ามือฝ่ามือนี่ มาแล้วไซส์กลางคืนครับไซส์กลางคืน
มาแล้วค่ะ แต้มที่ห้าของวันนี้
สวนสาธารณะปากแพรก
อันนี้ร้านกาแฟเปิดไหม
สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หมายปากแพรกนะครับ ไปดูตอนนี้เราก็มาถึงหมาย
หน้าผา
หน้าผา หน้าผาปากแพรกแล้ว เดี๋ยวเราไปลงทางซ้ายนะครับรอบนี้ ปลามันกินทั่วนะครับ ข้างหน้าก็กินตรงหน้าผา แต่มันตกยากนะครับหน้าผา ลักษณะมันจะเป็นหน้าผาลงไปนะครับต้องไปตีเบ็ดข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็รับลมเต็มๆเลย กางเต็นท์ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาตก ฝั่งซ้ายนะครับตีเข้าไปทางท่าล้างรถนะครับ จะหลบลมหน่อย ฝั่งนี้ ไหนมีที่ลงไหมอู้รถเต็มเลย รถเต็มเลยขอที่ว่างสักที่ก็พอ ตอนนี้เราได้หมายแล้วนะครับ หมายสวยเลยนะครับ ยื่นๆออกไปนิดนึงเดี๋ยวเราตีไป ฝั่งทางลงท่าล้างรถพอดีครับ ทางซ้ายก็มีนะนะนักนักตกปลา อยู่สามสี่คันนะครับ ต่อจากเรา ไกลกันอยู่
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน
อะไร
ในสักวันที่อาจเหนื่อย
ตักไหม อาจจะไซส์ใหญ่นะครับ อาจจะใหญ่กว่า นิ้วโป้งอยู่ ว้าวตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกแหกหมาน
ไป หนักไหม
ตัวแรกมาแล้ว
ตัวแรกมาแล้วครับไซส์ฝ่ามือฝ่ามือนี่ ปลาอะไรกินครับ มาแล้วมาแล้ว อะไร หัวสั่นงอกงอก หนักไหม
หัวปลาไม่สั่นหัวคนสั่นนะ
ปลานิลหรือ ซัคเกอร์ ปลานิลครับปลานิล สรุปไม่ตัก มาอีกแล้วตัวที่สองครับ ในช่วงค่ำๆนะครับ ก่อนมืดนะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับกับสายแว้นๆนะครับ กลางคืนก็ลุ้นไซส์ใหญ่ๆกันนะครับ ว้าว เริ่มมาแล้วครับค่ำมาฝูงปีศาจตะเพียน
สงสัยมิว พานมิวจะได้ปลานะคะ ปลาอะไรตักไหม
น่าจะเป็นปลาช็อกเกอร์
เทียนเหรอ
มีปลานิ่มดีกว่า ไปแป๊บนึง มาเร็วในกลางคืนครับในกลางคืน เพิ่งจะหกโมงกว่าๆครับมืดเอาเลยนะครับ มาลุ้นกันต่อไปนะครับแต้มที่สามแล้ว ว้าว มาแล้วครับนั่นนะ
เคยขายอยู่บ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วไซส์กลางคืน ไซส์กลางคืนครับไซส์กลางคืน
สวยๆ
สวยๆก็เป็นปลานิลไซส์กลางคืนนะครับนะนะ ไซส์กำลังสวยเลยครับ นึ่งนี่สุดยอดเลยไซส์นี้ โอเคครับลุ้นกันต่อไป
ป้องกันบ่ ไม่รู้พอดี รู้พอดีไหม เอ๊ะเบ็ดมันขาด
ขอบคุณครับ นี่ให้น้าตักให้นะครับ
ขาดแล้ว
เด็กตัวเล็กนี่
ขาดดีแต่เบ็ดมัน
ข้าวจี่เอานะเอาเข้ามาจนได้นะครับ ปางมาโชว์ปลา นี่ไซส์ปลาของนางนะครับ
รถจนห่างเนาะ
อาจจะโลนะครับตัวนี้ เผาแล้ว
มาแล้วค่ะ แต้มที่ห้าของวันนี้ของค่ำนี้
สุดยอด ลุ้นกันต่อไปนะครับกับนางข้างนะครับ
กลับมาแล้ว
ส่วน ทางซ้ายนะครับ โล่งโจ้งครับไปหมดแล้วไม่มีใครแล้วก็มีไกลๆนู่น เข้ามา
ได้อยู่
ปลาชิวอ้าว กันไม่ไปเรื่อย
ซิมทุกขั้น ซิมทุกขั้น
ตะเพียน ตะเพียนบ่
นี่ขั้นนี้ขั้นนี้ก็กินแล้ว สองขั้นเลยแล้วสามขั้นแล้วไหม
นี่นี่นี่
กูละ ไปก็
นี่นี่ขั้นนี้นี่
ตะเพียนปลาข้างซ้าย
ไป เบิ่งตะเพียนถล่มโลกอะ
ย่างไปดิก้อยกินเลย
เออ
ใส่นี่
อยู่แดงมาแถวนี้ เยอะแยะ
โอ้
เขาป้า
ฝูงตะเพียนถล่มโลกัน
มาเป็นฝูง
ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆในยามค่ำคืนนะครับ อันนี้มีพี่สาวกับพี่ชายนะครับ ตามมา บอกว่าอยากกินปลาสดๆนะครับ จัดให้นะครับ นี่ เนื้อหวานๆฉ่ำๆเลยนะครับ จวด จัดการ
บักดังมา เฝ้าเฝ้า
หาโดนแล้วน่ะ
หิวแล้วมารอกินกลาง สามสี่ตัว
เป็นปะ
เออคือเป็นคันเป็น คือคันคือเบ็ดเบ็ดได้หรอกเขาโกง
เร็วกว่านั้น
ติดแล้ว
อ่านข้างแล้วข้างแล้ว
อืม
นี่ข้างเหี้ยมก็แม่น
เฮ้ย
ขวาปลานิ่น
แม่งบ่แม่ง เต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาดีอาดี
ว้าว กดเอง ของเธอ
ใส่เงี้ยเลย
สายขาวอู้ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ มาทางนี้
ฉันนึกว่าเธอถือกล่อง ฉันก็เลยหันไปใส่เธอ
ตอนนี้สงสัยเป็นรอบเด็กว่ะ
ปลาอะไร
ปลาอะไรคะ
น่าจะเป็นปลาตะเพียนตะเพียนดำครับ
อันนี้คันค้างคันพุ่งเลยนะคะ ใส่ขึ้นเนี่ยมาเห็นตัวปลา
ตะเพียนดำมาอีกแล้ว แต้มที่ ห้า
หก
ห้าหรือหก
หก
จำได้ ไซส์อ้วนๆนะครับไซส์อ้วนๆมาแล้ว
รางวัลเลยล่ะ
ครับ อยู่ไกลอยู่ครับ ไปติดต่อ ตรงตัววะ เห็นอัน มาพูด ก็เป็น ทุ่นนะครับ กว่าจะขึ้นได้ น่าจะ ทุ่นมัด ไอ้ตะข่ายมั้ง ไปเกี่ยวยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ลากขึ้น เอ็น แปดปอนด์นะครับ ไม่ขาด สุดยอดเลย สำหรับทริปนี้ต้องลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ